ครับผมเพื่อนๆก็สวัสดีนะใครเข้ามาฟังเพื่อนนะครับกดไลค์กดติดตามช่อง ไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะ สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆเรามารับชมนะเป็นพระเหรียญนะครับสภาพก็ ใช้มาพอสมควรถือว่าสภาพถ้าอยู่แบบนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 60-70% แบบนี้นะครับเป็นเหรียญ สุพรรณบุรีนะครับปี 2520 นะครับวัดวังหินหลวงพ่อแคล้ว เหรียญนี้ถือว่า เป็นเหรียญที่แท้ดูง่ายดีแล้วก็เบสิกธรรมชาติ พวกผิวพระที่ใช้มาเพื่อเพื่อนๆนำไปพิจารณากันได้ก็ลองศึกษาจากองค์นี้ดูนะครับเวลาตีกล้องไปเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่า ธรรมชาติของ สนิมก็ดีหรือว่า คราบเขียวต่างๆใช่ไหมเพื่อนจะเห็นนะครับว่าเขาเกาะตามตัวหนังสือนะตามส่วนที่ลึกเนี่ยใช่ไหมดวงตาอะไรก็ยังคมลึกชัดอยู่ที่จะผ่านการใช้มาก็ตามแล้วเพื่อนๆดูบริเวณใบหน้าของหลวงพ่อนะครับเหรียญที่สึกใช้มาเนี่ยสีทองแดงจะออกเป็นอย่างเงี้ย จำสีไว้นะ ผมอธิบายเป็นคำพูดเรื่องสีชี้ชัดเนี่ยได้ยากนะครับแต่สีของธรรมชาติของเหรียญที่ใช้มาเนี่ยที่ยังไม่ได้ล้างผิวไม่ได้ทำอะไรนะเห็นไหมอันนี้ยังมีคราบพวกคราบเขียวคราบอะไรอยู่อย่างเงี้ยนะสนิมต่างๆเนี่ยอยู่ตามขอบๆอย่างเงี้ยคือไม่ได้ล้างมาเลยแบบเนี้ยคืออาจจะใช้มานิดหน่อยแล้วก็เปลี่ยนองค์แล้วไปไว้บนหิ้งอะไรประมาณนี้อันนี้คือการคาดการณ์ครับเห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าตรงส่วนจมูกหลวงพ่อเห็นไหมตรงโหนกแก้ม เห็นไหมครับจะเป็นสีคนละแบบกับสีของผิวเหรียญนะอย่างเงี้ยสีอย่างเงี้ยคือสีเหรียญของการใช้ศึกนะครับแบบเนี้ยลักษณะเนี้ยคือเราจะคาดการณ์ได้ว่าเหรียญเนี้ยมีการใช้มาจริงๆแต่ว่าเรื่องแท้เก๊เราก็ไปดูส่วนประกอบอื่นๆอีกเรื่องหนึ่งนะครับเวลาใช้มันเนี้ยเดี๋ยวเราไปดูคู่เหรียญละกันว่าคู่เหรียญจะโยเปล่าอันนี้ก็สังเกตละได้แล้วว่าแบบนี้อาจจะใช้มาจริงๆแน่ๆละแล้วเราค่อยไปพลิกดูคู่เหรียญข้างบนอีกทีว่าโยไหมถ้าโยเนี่ยโอกาสแท้สูงเลยนะครับ ผมก็จะดูประมาณนี้นะครับอาจจะเป็นหลักการของผมในการเช่าหาเพื่อนๆก็นำส่วนที่เป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนำไปใช้นะเห็นไหม นี่ครับเห็นไหมครับ เวลาเราตีหลังเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่าเหรียญเนี่ยธรรมชาติด้านหน้าเนี่ยผ่านการใช้มาก็ถือว่าไม่เยอะมากนะไม่สึกมากแต่ว่าก็ผ่านการใช้มาแบบนี้นะครับเห็นไหมหูเหรียญก็เริ่มโยไปข้างบนเล็กน้อยละนะ ตรงนี้คือมันเป็นจุดดูเหมือนกัน เป็นจุดที่ชี้ชัดไม่ได้ 100% แต่ก็เป็นจุดที่ใช้ในการดูได้ นะคราบสนิมเขียวตามซอกนะแล้วเพื่อนๆดูนะครับว่า ตัวยันอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่ายันเนี่ยมีการเด้งที่ลึกคมชัดมากๆนะ ไม่ว่าจะเป็น ปลายยันก็ดีเห็นไหมครับว่ายังคมอยู่เลยเห็นไหมปลายยันต่างๆตัวหนังสือก็ดีเห็นไหมครับ เหมือนจะบี้แบนนะแต่แบบนี้คือเรารู้ไงว่าใช้มาแล้วเนี่ยตัวหนังสือก็ต้องบี้แบนได้เป็นธรรมชาติแต่ว่าความลึกคมเห็นไหมหูโยเนี่ยมันเป็นประโยชน์จริงๆสำคัญเลยจุดนี้โน้ตไว้หน่อยนะครับหูเหรียญใช้มาหูต้องโยนะ แบบนี้คือจะเป็นหลักการการดูที่ดีเลยนะครับ เห็นไหมยันเนี่ยตัวนะตรงกลางเนี่ยเด้งดีจริงๆแล้วพวกคราบอะไรพวกนี้เป็นธรรมชาติที่ดีเป็นองค์ประกอบกันนั่นแหละเพื่อนๆในการพิจารณานะครับเห็นไหมบางองค์เนี่ยอย่างเช่นองค์นี้ผมไม่เคยเห็นเลยนะไม่เคยเช่าหา เหรียญนี้มาก่อนเลยก็เห็นเป็นองค์แรกนะครับแล้วก็ดูว่าเป็นปีพศลึกเมืองสุพรรณก็ เช่านำมาเช่าติดมานะครับ แล้วก็นำมาแนะนำเพื่อนๆด้วยในการดูเพราะว่าไม่ว่าพระแท้หรือพระศึกเนี่ยหรือว่าเป็นพระเก๊เนี่ยเราสามารถแยกแยะกันได้นะครับ คือสำหรับผมนะพระศึกเนี่ยดูค่อนข้างยากนะครับดูค่อนข้างยากสำหรับตัวผมก็เป็นหลักการในการพิจารณาประมาณนี้นะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเพื่อนๆสวัสดีครับ